รัดได้เลยรัดเลยรัดหมุนตีแล้ว
ครับ นี่ครับ เพชรบูรพากับเพชรภูเงินครับ มาปล้ำคอกันครับ
รัดเลย
ซึ่งทั้งคู่มีรายการต่อยศึกใหญ่พร้อมกัน 4 มิถุนายนนี้ สนามมวยไดโนไฟท์กาฬสินธุ์ นี่ครับซ้อมโหดจริงๆครับแข็งแกร่งมากครับ แฟนมวยมาติดตามเชียร์ได้ครับ
ใต้ปีเราไม่ต้องรัดต้อง รัดใต้ปีเลย
นี่ครับ อุดดี้ครับ หัวหน้าค่ายสรจรินครับ
รัดอย่าปล่อยดิ
ควบคุมการฟิตซ้อมเอง
รัดหนักเลย รัดแน่น รัดแน่น ลงดิรัดใต้ปีขึ้น
แก้
นั่นแหละ
แก้ได้ต้น
อ้าวพักยกพกยกไงครับสวัสดีครับนี่ครับ
ครับผมเพชรบุราสอแตงชัยครับ
ชกกับใครครับ
ชกกับ ซูเปอร์เอกครับ
อันนี้ฝ่ายนี้เพชรภูเงิน
ครับ
มีอาการเข้ากับใคร
จอมภพครับ
ไอเห็นครั้งก่อน เราทำการฟิตซ้อมลงถ่ายคลิปลงไปคนดูเป็นแสน เขาชมมามากว่าหุ่นเราอุดมสมบูรณ์มาก แล้วเป็นไงไหวไหมวันที่4นี่
ไหวแน่นอนครับ สู้เต็มที่ครับ ฝากจอมภพ ให้มาสู้เต็มที่ครับ
ให้แฟนมวยไปดูบนเวที
ครับผม
ใช่ไหมบอกแฟนมวยหน่อยให้ไปดูผมชกบนเวที
ให้แฟนมวยไปดูผมที่บนเวทีด้วยครับ
ไม่ใช่ว่าดูผมตอนนี้
ครับผม
ดูตอนนี้กับตอนเวทีแตกต่างกัน
ครับผม
ต้องดูบนเวทีนะครับ
ครับ
เพชรภูเงินฝากว่ามั่นใจมากครับ รับประกันว่าสนุกนะ
ครับผมสนุกแน่นอนครับ
ครับไอ้โอดี้เป็นไงร่างกายของเพชรภูเงิน
ครับผม 90% แล้วครับ เต็มที่ครับ
มีเรื่องมั่นใจขนาดไหนมีพอมีเดิมพันไหม
มีครับมี 20,000 ครับต่ำ 20,000 นะครับเดิมพันครับ ทั้ง2ตัวเลยครับ
ฝากถึงฝ่ายทางพบเมียนอน 20,000
ครับ
นี่ครับดาบงุนครับดาบหนวดอินะจันเพนครับมาดูความซ้อมครับ
ดูแล้วครับก็หุ่นถึงจะนั่นไปหน่อยก็กำลังที่ซ้อมกำลัง ดีอยู่ครับของเพชรภูเงินก็ ที่ซ้อมดีครับไฟนี้ก็เยี่ยมฝาก แฟนมวยครับไปดูเยอะๆนะครับช่วยกัน ขอบคุณครับ
วันที่ 4 มิถุนายนนี้ครับ
ครับ
สนามมวยไดโนไฟท์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ครับ
เอาเพชรบุรพาฝากสุดท้ายฝากอะไรให้แฟนมวยไปเชียร์เราหน่อย
ครับก็ฝากแฟนมวยเข้าไปเชียร์ในเวทีครับเต็มที่แน่นอนครับรับประกันความมันครับ
นี่ครับ เพชรภูเงินเจอกับจอมภพเพชรบุรพาพบกับซุปเปอร์เอ็กซ์ครับ 4 มิถุนายนนี้สนามมวยไดโนไฟท์กาฬสินธุ์ วิกแตกแน่นอนครับ แฟนมวยติดตามเชียร์กันครับ